สำหรับท่านที่ถามเรื่องการเปลี่ยนภาษานะครับ วิธีการนะครับก็ไปที่มุมบนขวานะครับ ที่มีรูปฟันเฟืองนะครับ กดเข้าไปครับ ไปที่หัวข้อที่มีคำว่า beep นะครับ B W E P นะครับ กดเข้าไปครับ เลือกเป็นภาษาที่ท่านต้องการนะครับ เสร็จแล้วย้อนกลับครับ กดบันทึกครับผม เท่านี้ก็เรียบร้อยนะครับ ส่วนนะฮะจะตั้งเวลากล้องนะครับ เผื่อว่าในกล้องกับมือถือไม่ตรงกับเวลาจริงนะครับ ให้เราไปที่การตั้งค่าเวลาครับผม แล้วก็เลือกโซนนะครับ เลือกโซนเวลานะครับ ให้เป็น จี เอ็ม ที บวกเจ็ดนะครับ บ้านเราจะเป็น จี เอ็ม ที บวกเจ็ดนะครับ กรุงเทพครับผม เรียบร้อยกดบันทึกครับผมนะครับ เราก็ไปดูในเวลาในกล้องนะฮะ ก็ตรงเรียบร้อยนะครับ ถ้าติดตรงไหนนะครับ ก็สามารถทักเข้ามาถามได้นะครับ